เวลา 16:10 น.วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงประกอบพิธีพุทธาภิเษกพระสัมพุทธโคดมสิริกิติ์บรมราชินีนาถจตุราสีติวสมงคลพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ซึ่งคณะสงฆ์โดยมหาเถรสมาคมร่วมกับรัฐบาลและพุทธศาสนิกชนร่วมกันจัดสร้างขึ้นในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 โดยเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะเดียวกับพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 แต่พระพุทธรูปองค์นี้ยกพระหัตถ์ขวาทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ความสูงตลอดพระรัศมี 38 เซนติเมตรน้ำหนักประมาณ 20 กิโลกรัมประดิษฐานบนแท่นฐานแปดเหลี่ยมทำด้วยทองคำขาวน้ำหนักประมาณ 5 กิโลกรัมซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานนามว่าพระสมพุทธโคดมสิริกิติ์บรมราชินีนาถจตุราสีติวสมงคลอันมีความหมายว่าพระสมพุทธโคดมองค์เป็นมงคลสร้างเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา ทั้งนี้พระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษามีพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นเท่าจำนวนปีแห่งพระชนมพรรษาเพิ่มขึ้นแต่ละปีพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาเริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าส่วนพระพุทธรูปประจำพระชนมวารเป็นพระพุทธรูปประจำวันพระบรมราชสมภพของพระมหากษัตริย์หรือพระบรมวงศ์ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นตามประเพณีนิยมของพุทธศาสนิกชนเพื่อถวายสักการะบูชา เวลา 17:41 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชโองการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่จำนวน 18 คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนเข้ารับหน้าที่ดังนี้พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรองนายกรัฐมนตรีนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายกอบศักดิ์ภูตระกูลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนายวิรศักดิ์โคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายกฤษฎาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายลักษณ์วัจนานวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายวิวัฒน์สัญญกำธรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายไพรินทร์ชูโชติถาวรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายสิริจิระพงษ์พันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายสนธิระสนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นางสาวชุติมาบุญยประภัสสรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์พลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอีกตำแหน่งหนึ่ง พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนายอุดมคชินทรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสมชายหานหิรัญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกวิลาสอรุณศรีเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและนายธีรพงษ์วงศ์ศิววิลาสเลขาธิการคณะรัฐมนตรีร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
เพราะ ความ ตลอดจนความมั่นคง ของประเทศชาติและประชาชน สถาบันอันสูงสุด ต่างๆของชาติ มีความสำคัญ ขอถือโอกาสนี้อำนวยพรให้ทุกท่าน มี กำลังใจ กำลังกาย และกำลังปัญญา ที่จะปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณไว้ สรุปก็คือ ความมั่นคงของชาติ ความสุข และความปลอดภัยของประชาชน และชื่อเสียงตลอดจนวัฒนธรรมของ ประเทศชาติเราซึ่งมี ประวัติและวัฒนธรรม อันยาวนาน ตลอดจะมีสถาบันอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามสถาบัน ได้ คุ้มประเทศมาตลอด การทำงานแน่นอน ต้องเจอปัญหา ข้อขัดข้อง ปัญหาต่างๆและต้องเกิดข้อบกพร่องหรือข้อผิดพลาด ตลอด อันนี้เป็นมาตามประวัติศาสตร์ แต่ถ้าเผื่อ ใช้ปัญญา พร้อมด้วยกำลังใจและความมุ่งมั่นที่ดี ก็จะรู้จักแก้ไขข้อขัดข้องข้อบกพร่องและอุปสรรคต่างๆที่ จะ เกิดขึ้นได้ เพราะ ความสุข ส่วนรวมภาพรวม ตลอดจนความมั่นคง ของประเทศชาติและประชาชน ก็เป็นสิ่งสำคัญของประเทศไทย มีวิธีการทำงาน มากมายหลายอย่าง แต่ความมุ่งมั่น การ ตั้งปณิธานที่จะรับใช้ ประชาชนประเทศ และ สถาบันอันสูงสุด ต่างๆของชาติ มีความสำคัญ ประชาชน เขาอยากมีความสุขประชาชนเขาอยากมีความ มั่นใจปลอดภัย และเขาก็ พร้อมที่จะ เดินก้าวหน้าไปในทางที่ถูกที่ควร ก็คณะรัฐมนตรีก็มีหน้าที่ ขับเคลื่อนดูแล ปกป้องคุ้มครองประเทศชาติแผ่นดินของเรา ขอให้คำนึงถึง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา ภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ท่านรับสั่งไว้มากมาย ท่านทรงปฏิบัติมามากมาย ถ้าเกิดศึกษาพระราชกรณียกิจพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน ก็คงจะเป็นสิ่งที่เป็นแนวทางที่ดีของประเทศชาติที่จะสืบสานต่อ จากพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน แน่ใจว่าประชาชนเขาก็ต้องการแบบนั้น ก็ขอให้โชคดีทุกคน
เวลา 17:54 น.พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเงินจำนวน 10,318,000 บาทเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่โรงเรียนและครอบครัวของผู้ประสบอุทกภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมถึง 18 กันยายน 2560 โดยพระราชทานเพื่อเป็นค่าครุภัณฑ์โต๊ะเก้าอี้ของโรงเรียนที่ได้รับความเดือดร้อนและเสียหายจากอุทกภัยจำนวน 52 แห่งและพระราชทานทุนการศึกษาอย่างต่อเนื่องแก่บุตรหรือผู้อยู่ในความอุปการะของครอบครัวผู้เสียชีวิตจำนวน 11 คนจนจบการศึกษาระดับปริญญาตรีในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณช่วยเหลือแก่ผู้ประสบอุทกภัยในภูมิภาคต่างๆมาอย่างต่อเนื่องโดยเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2560 ได้พระราชทานเงินจำนวน 40 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยและโรงเรียนในพื้นที่ภาคใต้จำนวน 12 จังหวัดที่ประสบอุทกภัยตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2559 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2560 มีผู้เสียชีวิตจำนวน 99 คน และมีบุตรหรือผู้อยู่ในความอุปการะของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในวัยศึกษาจำนวน 27 คน ซึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทุนการศึกษาอย่างต่อเนื่องจนจบปริญญาตรีและพระราชทานเงินสำหรับจัดหาครุภัณฑ์ที่จำเป็นได้แก่โต๊ะเก้าอี้ครูและนักเรียนของโรงเรียนที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยจำนวน 267 แห่งนอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปตรวจเยี่ยมและมอบสิ่งของพระราชทานเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบอุทกภัยรวมทั้งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชฤทัยให้องคมนตรีติดตามผลการพระราชทานความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องและนำความกราบบังคมทูลถวายรายงานเพื่อทรงพระกรุณาทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทโดยตลอด เวลา 18:03 น.พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำหัวหน้าส่วนราชการต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินในพระประมาภิไธยจำนวน 9 แห่งเพื่อใช้ประโยชน์เป็นสถานที่ทำงานและเพื่อประโยชน์ในทางราชการตลอดไปดังนี้
ขอพระราชทานเป็นสถานที่ทำงาน และเพื่อประโยชน์ในทางราชการตลอดไปนั้น เข้าใช้ประโยชน์เข้ารับพระราชทานโฉนดที่ดินในพระประมาภิไธยดังนี้พระราชทานโฉนดที่ดินเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานคร
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครเนื้อที่จำนวน 79 ไร่
เพื่อใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างอาคาร ห้องประชุมกองทัพบก
2 งาน 60.9 ตารางวาให้แก่กองทัพบกเพื่อใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างอาคารโครงการพิพิธภัณฑ์ไม้มีค่าของแผ่นดิน
และอาคารโครงการพิพิธภัณฑ์ไม้มีค่าของแผ่นดิน นายชูเกียรติมาลินีรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติ
นายชูเกียรติมาลินีรัตน์ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินวังปารุษเขตดุสิตกรุงเทพมหานครเนื้อที่จำนวน 9 ไร่
เข้ารับพระราชทานโฉนดที่ดินวังปารุเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติ พลเอกเฉลิมชัยประโยชน์เข้ารับพระราชทานโฉนดที่ดินในพระประมาภิไธยดังนี้
26.5 ตารางวาเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของสำนักข่าวกรองแห่งชาติ
พลเอกสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก เข้ารับพระราชทานโฉนด
พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินวังปารุษเขตดุสิตกรุงเทพมหานครเนื้อที่จำนวน4ไร่3งาน 1.5 ตารางวาเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการกองพลที่
โทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
1รักษาพระองค์
เข้ารับพระราชทานโฉนดที่ดินวังปารุษเขตดุสิต
พลตำรวจโทชาญเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินวังปารุษเขตดุสิตกรุงเทพมหานครเนื้อที่จำนวน 19 ไร่
เพื่อใช้สถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจนครบาล เข้าใช้ประโยชน์เข้ารับพระราชทานโฉนดที่ดินในพระประมาภิไธยดังนี้
2งาน 52 ตารางวาเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
พลเอกประยุทธ์ตรีสุรินทร์นินเหลืองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15เข้ารับพระราชทานโฉนดที่ดิน
พลตรีสุรินทร์นินเหลืองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
พระรามราชนิเวศวังบ้านปืนอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรี
15 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินพระรามราชนิเวศวังบ้านปืนอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีเนื้อที่จำนวน
เพื่อใช้สถานที่ทำงานของกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 พลตำรวจ
21 ไร่ 1 งาน 48.5 ตารางวาเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่
เอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
15และพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ของชาติและศิลปะจังหวัดเพชรบุรี
เข้ารับพระราชทานโฉนดที่ดินค่ายนเรศวรอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
พลตำรวจตรีประพันธ์
รับพระราชทานโฉนดที่ดินค่ายนเรศวรอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเนื้อที่จำนวน
จันเอม
584 ไร่ 2 งาน
ผู้บัญชาการรักษาการผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเข้ารับพระราชทานโฉนดที่ดินค่ายพระราม 6 อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเพื่อใช้สถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
99.5ตารางวาเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน พลตำรวจตรีประพันธ์จันเอมรักษาการผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินค่ายพระราม
พลเอก
6 พระราชนิเวศมฤคทายวันอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเนื้อที่จำนวน 1,244 ไร่ 24.2 ตารางวาเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนและพิพิธภัณฑ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ใช้ประโยชน์เข้ารับพระราชทานโฉนดที่ดินในพระประมาภิไธยดังนี้ เอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เข้ารับพระราชทานโฉนดที่ดิน
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
พระราชวังสนามจันทร์อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมเพื่อใช้สถานที่ทำงานของกระทรวงมหาดไทยและพิพิธภัณฑ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
รับพระราชทานโฉนดที่ดินพระราชวังสนามจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เนื้อที่จำนวน 148ไร่ 2 งาน
พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์
88.8 ตารางวาเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกระทรวงมหาดไทยและพิพิธภัณฑ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เข้ารับพระราชทานโฉนดที่ดิน คลอง 6อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินคลอง
เพื่อใช้สถานที่ก่อสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่และสถานที่ทำงานขององค์การสวน
6 อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเนื้อที่จำนวน 300 ไร่เพื่อใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่และสถานที่ทำงานขององค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เวลา 18:15 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการกองบัญชาการต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานตัวอย่างสีผ้าพระราชทานเพื่อไปใช้เป็นเครื่องแบบของข้าราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจโทภูมิทรัพย์เสวตศักดิ์ผู้จัดการตำรวจภูธรภาค